นะครับ กินบะหมี่ บะหมี่หยก บะหมี่เหลือง น่าอร่อยมากเลยครับพี่น้อง <laughs> นี่นะครับ คนอาชีพหลังพวงมาลัยนะครับเนาะ หิว เราต้องซื้อเตรียมไว้ เวลาหิวก็จอดกินได้เลย กินตรงไหนก็กินได้ โอ้ย ฉ่ำๆ เลยครับ ราดน้ำ กินก็ดูให้มันดีๆ ให้มันหกรถ ปรุงก่อน ปรุงก่อน เหยาะน้ำส้มแหน่จักหน่อย แต่แปลก เขาบอกคือบ่น้ำตาลให้วะ ไอ้บ่น้ำปลาให้เนาะ หรือว่าน้ำซุปมันเข้มหมดเนาะครับเนาะ ต้องดูดีๆ นะครับพี่น้อง เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เอาตะเกียบก่อน ตะเกียบลวก มาแล้ว อ่าฮะ เนี่ยครับ โอ้ น่าทานมากเลยครับพี่น้อง กินง่ายๆ ครับ หิวไสกินหั่นครับ ก็เป็นบางครั้งบางคราวนะครับเนาะ สำหรับการเดินทาง บางครั้งก็ต้องนั่งกินดีแหน่จักหน่อย หมายถึงบ่แม่นกับข้าวดีหรอกครับ นั่งกินอยู่ร้านครับ ตอนนี้ก็เดินทางครับ บะหมี่ครับ บะหมี่ลูกชิ้น บะหมี่เหลือง บะหมี่หยกเฮานี่นะครับ ราดน้ำฉ่ำๆ เลยครับ อร่อยมาก ซื้อมาจากโรงงานครับ 30 บาท อิ่ม ตอนนี้ผมก็จอดอยู่ข้างทางครับ แถวๆ สลกบาตรครับ เลยสลกบาตรมา จะไปเชียงใหม่ครับมื้อนี้ กินง่ายๆ ในมื้อที่ชั่วโมงเร่งรีบ หรือว่าบางครั้งบางเทื่อเฮาหิว จอดหาหม่องจอดก็ยากนะครับ รถมันเป็นรถขนส่งเนาะ ตามตลาดมันจอดยาก รถมีหลังคาสูง โอเคครับ ได้หมูเยอะอยู่ครับ ผมว่าถ้าเป็นมีน้ำจักหน่อยซดน้ำซุปนี่คือสิแซ่บนะครับเนาะ ถ้ามีน้ำเลยอะ แต่กินบ่ถนัดอีกแล้วพี่น้อง เพราะว่าขับรถ ถ้าอยากกินแบบมีน้ำต้องไปนั่งกินครับ นั่งกินนำร้าน ครับ ครับ โอเคนะครับ คลิปนี้พี่นี่ละ ฝากไว้ที่นี่ละ เจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าครับผม สวัสดีครับ